นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบาง ขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่
รู้งานในพื้นที่รู้หน้าที่ในหมู่บ้านโปรดเลือกนายธนรัตน์เฉลิมสุขหรือฟาร์มเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาชะอางคนใหม่โปรดเลือกเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเขาชะอางหมู่ที่สองที่เคารพรักทุกท่านวันอังคารที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตั้งแต่เวลา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านเขาชะอางคนใหม่โปรดเลือกนายธนรัตน์เฉลิมสุขหรือฟาร์มโปรดเลือกเบอร์สอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
เบอร์สองเบอร์สองนายธนรัตน์เฉลิมสุขหรือฟาร์มอดีตสบตหมู่ที่สองขอโอกาสสารงานต่อสร้างงานใหม่ตั้งใจพัฒนาขออาสาดูแลพี่น้องบ้านเขาชะอ่างด้วยความจริงใจรู้งานในพื้นที่รู้หน้าที่ในหมู่บ้านโปรดเลือกนายธนรัตน์เฉลิมสุขเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกลองเรียกคนสมัยนี้เรามีเครื่องยนต์ปั่นไฟออกไมโคร
พร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านเขาชะอางคนใหม่โปรดเลือกนายธนรัตน์เฉลิมสุขหรือฟาร์มเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านเขาชะอางคนใหม่โปรดเลือกนายธนรัตน์เฉลิมสุขหรือฟาร์มโปรดเลือกเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอย่าลืมวันอังคารที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านเขาชะอางคนใหม่โปรดเลือกนายธนรัตน์เฉลิมสุขหรือฟาร์มเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอังคารที่เจ็ดธันวาคมเข้าคูหาโปรดเลือกเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวลำวงกระโปรงมันบางขวัญใจชาวบ้านต้องพอกำนันละคุณอาผู้ใหญ่